สมมุติคุณจะเปลี่ยนลูก จงทำให้เขารู้สึกผิด ถ้าเขาทำไม่ดี แต่คุณทำแบบเนียนๆ ถ้าเขาทำเรื่องแย่ๆ จงทำให้ใจหรือความคิดของเขารู้สึกผิด คุณอยากให้ลูกตั้งใจเรียนใช่ไหม คุณต้องพูดคำนี้ค่ะ ลูกของแม่เนี่ย ตั้งใจเรียนสุดๆ แม่ไม่เคยผิดหวังในตัวลูกเลย ทั้งที่ในใจของคุณน่ะ รู้ว่าลูกของคุณน่ะมันเรียนไม่เก่ง ประเด็นคือห้ามพูดถึงการเรียนไม่เก่งของลูก ห้ามไปขยายความ ห้ามไปพูดถึงมัน อย่าไปด่าเขาเรื่องนี้ แม่ไม่เคยผิดหวังในตัวลูกเลย ลูกแม่ตั้งใจเรียนสุดๆ ให้คุณพูดซ้ำๆ ย้ำๆ บ่อยๆ สมองสัตว์เนี่ย มันจะคิดทันที เออ แม่ไม่เคยผิดหวังเลย มันทำไม่ได้จริงๆ ตอนแรกๆ มันอาจจะไม่เชื่อไง คุณแสดงอาการเริ่มอินกับเขาบ่อยๆ อะไรต่างๆ เขาจะเริ่มเอง เขาจะเริ่มเชื่อ ห้ามไปให้พลังกับสิ่งที่คุณไม่ต้องการ ลูกเรียนไม่เก่ง ลูกได้ที่สุดท้าย อะไรต่างๆ ไม่ต้องไปมอง มันคือผลพวงจากอดีต คุณต้องการเปลี่ยนลูกไปสู่อนาคต วันนี้ต้องพูดแต่สิ่งที่อยากให้เขาไป ในทางตรงข้าม คุณห้ามพูดถึงเรื่องที่เขาเรียนไม่เก่ง หรือเขาสอบตก หรือเขาได้ที่สุดท้ายของห้อง ห้ามไปให้พลังกับเรื่องที่คุณไม่ต้องการ แต่ให้คุณเปลี่ยนมาพูดถึงเรื่องที่คุณอยากให้เขาไปสู่อนาคต แล้วคุณใส่ความคาดหวังอันนี้ไปเลยว่า ลูกแม่ตั้งใจเรียน แม่ไม่เคยผิดหวังเลย ตอกย้ำ ซ้ำๆ บ่อยๆ คุณจะสั่งให้ใครไปซ้าย ไปขวา คุณต้องให้พลังแต่สิ่งที่คุณอยากให้เขาไป ไม่ใช่พอลูกสอบตก ก็บอกว่าลูกโง่ ลูกไม่ตั้งใจเรียน ตีให้ตายอะไรต่างๆเนี่ย คุณไปให้พลังกับสิ่งที่คุณไม่ต้องการ คือเรื่องของความคิดเนี่ย ถ้าคุณยิ่งไปใส่ว่าเขาโง่ พอโง่มากขึ้น การกระทำของเขาก็จะไม่ตั้งใจเรียนมากขึ้น เห็นไหม คุณอย่าไปให้พลังกับเรื่องที่คุณไม่ต้องการนะคะ โปรแกรมความคิดของเขาใหม่ ณ วันนี้ คำที่สองที่คุณจะพูดนะคะ แม่ไม่เคยผิดหวังในตัวลูกเลย กับเรื่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ คุณก็ใส่ลงไป มันคือการใส่ความคาดหวังให้อีกฝ่าย แล้วคราวนี้เนี่ย พอเขาจะทำอะไร มันจะอยู่บนความคาดหวังของแม่ตลอด ไม่อยากให้แม่ผิดหวัง การกระทำของเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรม อยากให้เขาเปลี่ยนไปในอนาคตยังไง คุณต้องรีโปรแกรมเขาวันนี้ แม่ไม่เคยผิดหวังในตัวลูกเลย กับเรื่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ รับรองค่ะ เรื่องที่คุณพูด มันจะอยู่บนความคาดหวังของแม่ แม่ดีใจที่สุด ที่ลูกตั้งใจเรียนมาตลอด ให้พลังในด้านที่คุณต้องการ ว่าคุณดีใจที่สุด ในอนาคต เขาจะทำดีมากขึ้น ดีมากขึ้น อันต่อมานะคะ ตลอดเวลาแม่ผิดหวังมาหลายอย่าง สิ่งที่เหลือคือความมุมานะตั้งใจเรียนของลูก มันคือคุณเอาความคาดหวังนี้ไปให้เขาไว้ คุณเป็นคนบังคับเองเนี่ยค่ะ ให้เขาตั้งใจเรียน แต่มันเป็นการบังคับให้เขารู้สึกว่าอิสระ คุณไม่ได้บังคับโดยการออกท่าทาง แต่คุณบังคับโดยการที่เล่นกับสมองของเขาค่ะ คราวนี้มันไม่กล้าแล้วค่ะ เพราะว่าสมองมันรู้สึกว่าเป็นความคาดหวังแบบดี แบบที่รู้สึกว่าแม่เมตตากับเราจริงๆ ก็ตอกย้ำแบบนี้พร้อมกับให้ของขวัญด้วยนะคะ ตอกย้ำแล้วก็ให้ของขวัญ พูดประโยคเหล่านี้ค่ะ ซ้ำๆบ่อยๆ แล้วก็ให้ของขวัญ ทุกครั้งที่คุณพูด คุณก็ให้รางวัลเขาหนึ่งชิ้น สามวัน เจ็ดวัน หรือสิบวันก็ได้ค่ะ ตอกย้ำซ้ำๆบ่อยๆ ยิ่งดีค่ะ ไม่แนะนำให้ทำเดือนละครั้งนะคะ เพราะว่ามันนานไป หรือคุณเขียนการ์ดอะไรก็แล้วแต่ อนาคตเขาเปลี่ยนเลย พฤติกรรมของเขาจะเปลี่ยนไปดีขึ้นค่ะ พูดไปถึงอนาคตที่คุณอยากให้เขาเป็นนะคะ โปรแกรมในหัวของเขา พูดซ้ำๆ ย้ำๆ บ่อยๆ ค่ะ แล้วครูชนา จะนำวิธีการใหม่ๆ มาบอกในคลิปถัดไป กดติดตามครูชนาไว้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ